ลุงแดงลุงแดงมาแล้วส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง ใครมีปัญหามาปรึกษาลุงแดงใครมีความทุกข์มาปรึกษา ลุงแดงนี่แหละครับลุงแดงจะช่วยแก้ปัญหา
สวัสดีครับขณะนี้ลุงแดงอยู่ภายในโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง วันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติตรงกับวันเสาร์ที่ 13 มกราคม 2567 ลุงแดงชื่นชมสำหรับกิจกรรมที่ได้มาเห็นในวันนี้ จึงอยากให้ทุกท่านไปพบกับผู้บริหารของการจัดงานในครั้งนี้เราไปฟังกันนะครับว่าเพราะเหตุใดจึงจัดลุงแดงอยากให้ทุกท่านไปฟังกันครับ
ครับสวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์ปริเชษฐ์ศิริสวงนะครับเป็นรองอธิการบดีฝ่ายบริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะครับ วันนี้ก็มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะครับโดยโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะครับก็ได้จัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 ในวันนี้นะครับซึ่งธีมในงานในครั้งนี้ก็คือ Fantastic World Cosmic ครับผมเป็นการสนับสนุนนะครับตามนโยบายของรัฐบาลนะครับก็คือการจัดงานวันเด็กแห่งชาติเพื่อให้เด็กๆนะครับได้มีความสนุกสนานแล้วก็ความเพลิดเพลินนะครับในการร่วมงานในวันนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดรศักดิ์ทองนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะครับ วันนี้ต้องบอกได้เลยว่าต้องขอขอบพระคุณนะครับหลาย ๆ หน่วยงานนะครับที่มาร่วมนะครับในการที่มอบความสุขกับเด็ก ๆ นะครับ โดยมีอาหารและอาหารว่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาจากศิลปินดารานะครับของพี่หมากปรินนะครับของคิมเบอร์รี่นะครับที่ให้เป็นอาหาร food support มาเต็มที่เลยให้กับน้องๆวันนี้นะครับรวมไปถึงมาจากผู้ปกครองของเด็กๆนะครับ แต่ละคนและก็หน่วยงานหลายๆหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับ ที่ให้การสนับสนุนวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ
และผู้ปกครองได้มาร่วมงานนี้แล้วมีความสุขกันอย่างไร
ครับกราบสวัสดีครับผมอำนวยวรยานกุลครับในฐานะประธานผู้ปกครองของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางครับ วันนี้ก็อยู่ในงานของวันเด็กของโรงเรียนครับโรงเรียนจัดได้ดีครับน่ารักผู้ปกครองให้ความร่วมมือ แล้วก็นี่เป็นปีที่3ละ ผมคิดว่าทุกปีมีพัฒนาการขึ้นมีความร่วมมือจากโรงเรียนข้างเคียงหรือชุมชนนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางผอ.โรงเรียนทางอธิการบดี ซึ่งเล็งเห็นความสำคัญของตรงนี้ เด็กๆก็มีความสุขครับก็ผู้ใหญ่ก็มีความสุขไปด้วยครับก็หวังว่าทุกท่านในปีต่อไปจะให้ความร่วมมือแล้วก็มาเที่ยวกับทางโรงเรียนครับขอบพระคุณครับ
และน้องๆนักศึกษาก็ได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมในครั้งนี้
สวัสดีครับผมนายบุญฤทธิ์พนวงศ์นายกองค์การบริหารนักศึกษาประจำปีการศึกษา 2567 ครับวันนี้ทางองค์การก็ได้ออกบูธเกี่ยวกับระบายสีหมวกอาชีพให้กับเด็กๆนะครับ แล้วก็ โยนห่วงกิจกรรมก็จะมีระบายสีให้เด็กๆเลือกอาชีพหลากหลายอาชีพครับครับ
ครับและนี่ก็คือบรรยากาศความสุขของน้องๆเด็กๆและผู้ปกครองรวมทั้งครูบาอาจารย์และรุ่นพี่ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางที่ต้องการทำให้น้องๆเยาวชนแห่งชาติได้มีความสุขในวันเด็กแห่งชาติทำดีต้องชื่นชมลุงแดงขอให้ทุกท่านได้อานิสงส์แห่งบุญนี้ทั่วๆกันนะครับพี่น้องชาวไทยครับ
ลุงแดงลุงแดงมาแล้วส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง